ไมเกรนกับต่อมทอนซิลมันมีอาการยังไงฮะ
เริ่มแรกคือจะเริ่มมีไข้ก่อนปวดศีรษะก่อน
ปวดศีรษะมีไข้
ใช่ใช่แล้วก็เริ่มมาต่อมาก็จะเป็นเอ่อเจ็บคอ
เจ็บคอ
ใช่ค่ะ
อือฮะ
เอ่อพอเจ็บคอปุ๊บเนี่ยพอตอนเช้าตอนช่วงเช้าหรือกลางวันเนี่ย เจ็บคอผ่านไปกลางคืนยังไม่ถึงประมาณทุ่มสองทุ่มอาการจะเริ่มออกแล้วคือจะเป็นไข้สูง
อืม อาอาจารย์นภัยครับเอ่อปกติคนที่เป็นโรคเกี่ยวกับต่อมทอนซิลมันจะมีอะไรบ้างฮะ
คือเข้าใจว่าอันนี้ต้องติดเชื้อแน่เนาะเพราะว่าต่อมทอนซิลนี่มันเป็นต่อมที่ใช้ดักจับเชื้อโรคในร่างกายนะ
ครับ อืมหน้าที่ของเขา
เป็นหน้าที่ของเขาฮะทีนี้มันก็อาจจะ
อ่าฮะ
ติดเชื้อ
ค่ะใช่
พอมันติดเชื้อสิ่งแรกที่เราจะเห็นก็คือ มันก็จะมีอาการไข้
อาจจะมีไข้รุ
มีปวดหัว
่มๆอ่าฮะ
ฮะอะไรอย่างเงี้ย ถ้ารุนแรงมากขึ้น มันก็จะเจ็บคอ
อืม ซึ่งถ้าในคนปกติก็จะมีต่อมทอนซิลอยู่แล้ว
มีทุกคนฮะ
มีหน้าที่ดักจับไอ้เชื้อโรค
ฮะ แต่ว่าอันนี้ต่อมอาจจะทำงานผิดปกติไปหน่อยซึ่งซึ่งแบบนี้หมอเขาก็มักจะให้ตัดออก
เออ อ๋อถ้าวิธีการรักษาหมายถึงว่าถ้า
นะฮะ ค่ะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นดักจับ
เป็นบ่อย
ด่านด่านแรก ต่อไประบบภูมิคุ้มกันก็จะมาช่วยจัดการแต่ทีนี้มันอาจจะมีบางบางคนน่ะนะฮะ
อืม ครับ
ที่เป็นคนพิเศษ
เป็นอยู่เรื่อยๆเลย
ก็ อ่าเป็นอยู่เรื่อยๆถ้าเป็นอยู่เรื่อยๆอย่างนี้มันก็ทรมาน
มาบิม
ใช่ค่ะบีมสีเขียว
สีเขียว เช้าสองเย็นสองช่วงแรกเห็นผลเลย
ใช่ ใช่ค่ะประมาณสองสามสัปดาห์ก็เห็นเริ่มเห็นผลเลย
กับทอนซิลไปเกี่ยวข้องไหม
เกี่ยวค่ะเพราะว่าอาการแบบ ทอนซิลไม่เหมือนเหมือนกับว่าไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่เพราะปกติจะจะขึ้นประมาณ
อืม
เดือนสองเดือนเนี่ยเป็นแหละ
ครับ
แต่พอพอหลังจากบิมมาเนี่ยก็คือลดลง
อืม
แล้วทีนี้มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่าเป็นไข้หนักก็เลยไปหาหมอ
ครับ
หมอเขา ตอนแรกเช็คดูเอ่อเนื้อไอเขาเรียกทอนตอนทอนซิลนะคะ
อืม
เช็คดูว่าสมควรผ่าในช่วงแรกในในตอนแรกสมควรแบบที่จะให้ผ่า
ครับ
แล้วทีนี้พอมาสักประมาณช่วงปลายช่วงเดือนธันวาประมาณกลางเดือนธันวาไปหาอีกทีหนึ่งหมอบอกว่า ไอ้ที่บวมอาการบวมอักเสบของทอนซิลเนี่ยลดลง
อืม
แต่ก็ยังยืนยันว่าจะให้ผ่าอยู่
อ๋อคุณหมอยืนยันว่าจะให้ผ่า
ใช่ค่ะ
ก็ยังไงก็ต้องตามที่คุณหมอสันนิษฐานวินิจฉัยอะว่างั้น
ค่ะ แล้ว บวกกับคุณแม่ด้วยคุณแม่ท่านสนับสนุนใช่
คุณแม่ก็บอกให้ผ่าซะ เสียดายไหมฮะ
ก็ตอนแรกก็ไม่อยากจะตัดอะค่ะแต่
อืม
ขัดคุณแม่ไม่ได้
อ๋อในเมื่อคุณแม่ให้มาคุณแม่ขอเอาออกก็ต้องยอมเอาออกนะฮะโอเคทุกวันนี้แข็งแรงดีแล้วนะฮะ
ค่ะ ใช่ เออมีช่วงหลังผ่าตัดประมาณสองอาทิตย์
ครับ
ค่ะก็เริ่มมีอาการภูมิแพ้คืออันนี้เป็น ปกติของคนที่ผ่า
เออเอออ๋อก็ทราบอยู่แล้วว่าคุณหมอบอกมาอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วนี้
แล้ว บิมช่วยได้ไหมฮะ
ช่วยได้ค่ะก็ตอนแรกก็คือพอทานอาหารเม็ดได้อาหารที่เป็นแบบ
อืม
เขาเรียกอะไรเป็นเป็นเนื้อพวกเนื้ออะไรพวกนี้ได้
ออกแข็งได้อ่า
ใช่ของแข็งก็คือเริ่มทานบิมอีกรอบหนึ่งแต่ว่าทานเริ่มจากเนื่องจากหยุดไปประมาณสองสามสัปดาห์เนี่ยก็เลยเริ่มทานตั้งแต่เม็ดหนึ่งก่อนก็คือเช้าเช้าหนึ่งเย็นหนึ่ง
อ่าฮะ อืม
ก็เริ่มดีขึ้นแต่ว่าก็คือมันยังไม่พอใจก็เลยเป็นสองเย็นสอง
อืมอืมแล้วก็ช่วยด้วยในเรื่องของภูมิแพ้ด้วย
ใช่ค่ะ
ทุกวันนี้ไมเกรนก็ไม่มาเยี่ยมแล้ว
ไม่มาเยี่ยมแล้วค่ะ
โอ้ดีมากขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ